แปด นายกที่ฉลาดที่สุด มาดูกันว่า แปด นายกที่ฉลาดที่สุดจะมีใครบ้าง ผมรวบรวมนายกจากหลายประเทศ จะมีนายกคนไหนที่ท่านผู้ชมรู้จัก หรือท่านผู้ชมคนไหนชอบนายกคนไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วย ไม่รอช้าเราไปชมกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ แปด ลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน และคนที่ สาม ของประเทศสิงคโปร์ ที่ดำรงตำแหน่งนายกสิงคโปร์มาถึง เก้า สมัย ระยะเวลานานมากกว่า สิบหก ปี เขาเป็นลูกชายคนโตของอดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์ อย่างลีกวนยู นอกจากนี้ลีเซียนลุงยังสามารถพูดได้หลากหลายภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษามาลายู ภาษาจีนแมนดาริน และภาษารัสเซียได้ตั้งแต่อายุเพียง สิบ ปีเท่านั้น สมแล้วที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศสิงคโปร์ อันดับที่ เจ็ด โรดริโก ดูเตเต ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนที่ สิบหก ที่ภายหลังจากการเลือกตั้ง เขาได้ประกาศใช้นโยบายขั้นรุนแรง ในการกวาดล้างอาชญากรรมให้หมดจากฟิลิปปินส์ภายใน หก เดือน อีกทั้งยังประกาศทำสงครามยาเสพติด และลงโทษขั้นสูงสุดอีกด้วย บอกได้เลยว่าเป็นประธานาธิบดีที่เด็ดขาดจริงๆ อันดับที่ หก มุนแจอิน ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ ที่เป็นความหวังใหม่ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากเกิดความวุ่นวายขัดแย้ง และเคว้งคว้างมานานหลายเดือน โดยมุนแจอิน เป็นนักการเมืองที่ยึดแนวทางสายกลาง สนับสนุนการเจรจากับเกาหลีเหนือ แต่ยังยึดมาตรการคว่ำบาตรพร้อมกวาดล้างคอร์รัปชันและตรวจสอบนักการเมืองภายในประเทศอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นความหวังของประเทศเกาหลีจริงๆ อันดับที่ ห้า ชินโซอาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศญี่ปุ่น ที่สร้างผลงานไว้มากมาย อย่างการเดินหน้าพาประเทศญี่ปุ่น ออกจากสภาวะซบเซาทางเศรษฐกิจที่ยาวนาน นอกจากนี้ยังดำเนินการฟื้นฟูภาพลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นในเวทีโลกอีกด้วย ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่งไปเพราะปัญหาสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตาม ชินโซอาเบะก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประเทศญี่ปุ่น อันดับที่สี่ ซานนามาลิน นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศฟินแลนด์ เธอมีอายุเพียง สามสิบสี่ ปีเท่านั้น ทำให้เธอกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในโลก นอกจากนี้เธอยังได้เสนอตารางการทำงานแบบใหม่ โดยแบ่งให้ทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ ในเวลา หก ชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้คนทำงานได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น เป็นนโยบายจากคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจจริง